สวย ตัวนี้ตาลได้ลองแล้วปรากฏว่าดีตรงจุดแรกที่ตาลชอบเลยคือ เนื้อครีมซึมไวและไม่ทำให้หน้าแห้งเกินไป ปัญหาหนึ่งของการใช้ครีมลดฝ้าเนี่ยหน้ามันจะแห้ง แต่ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเขาแนะนำให้ทาเฉพาะจุด มันจะใช้ได้นานประมาณสองเดือนเลย จุดแค่แบบจุดที่เป็นฝ้าขึ้นนะคะ แต่ตาลอ่ะคือแบบฝ้าไม่ได้เยอะ แต่ตาลคือชอบให้มันแบบถ้าจะแบบทาทั้งหน้าไปเลยอ่ะ ตาลอยากรู้มันเป็นยังไงเนี่ย ตาลใช้ทั้งหน้าไปเลยนะคะ ก็ขวดสวยด้วย แล้วก็เนื้อดี เนื้อจะเป็นเจลใสเช่นเดียวกัน กลิ่นหอม อันนี้จะกลิ่นหอมหน่อย นะคะ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้จุดเด่นของเขานะคะ คือมี resorcinol คือซึ่งเป็นสารสกัดตัวมาจากเปลือกสนนะคะ ซึ่งยับยั้งในเรื่องของการสร้างเอนไซม์ tyrosinase มันจะ tyrosinase เนี่ยมันจะเป็นเอนไซม์หนึ่งที่เวลาสมมติว่าเราจะเกิดฝ้ากระเนี่ย เอนไซม์ตัวนี้มันจะไปมีหน้าที่กระบวนการในการเร่งการให้เกิดฝ้ากระแล้วส่วนใหญ่ครีมกันฝ้าทั่วไปหรือกันแดดทั่วไปเลยหรือกันสีกันฝ้ากระค่ะ เขาจะเอาครีมเอาสารสกัดที่ช่วยไปลดกระบวนการนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีตัวสารสกัดเปลือกต้นสน มี daisy flower นะคะ เป็นสารสกัดดอกเดซี่ที่ลดการส่งผ่านอัลฟา เอ่อ เอ็ม เอช เอช และยับยั้ง tyrosinase เอนไซม์นะคะสองกระบวนการแล้วนะ นอกจากนี้ก็มีสารสกัด kiwi fruit extract นะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของ ลดการสร้างกระตุ้นให้เกิดการสร้างสีสีผิวใหม่ๆ หรือว่าผิวสร้างใหม่อ่ากระบวนการซ่อมแซมผิวนะคะเพราะหลายๆคนก็มันเกิดผิวมีรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเนาะ นอกจากนี้ก็มีการศึกษาของสารสกัด symwhite นะคะ ก็คือตัว resorcinol เนาะว่ามันเปรียบเทียบกับสารสกัดตัวอื่นแล้วมันช่วยในเรื่องของการ ลดการสร้างเม็ดสีผิวนะคะได้ดีนะคะอืมก็สามารถลองใช้ได้นอกจากนี้ตัว Daisy Flower อ่ะก็มีกระบวนการในเรื่องของการลดการ เคลื่อนเคลื่อนตัวของ melanocyte ก็คือตัวเอนไซม์ที่ช่วยในเรื่องของให้มันดำฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้มันก็มีการศึกษาด้วยนะว่าพอใช้แล้วอ่ะความดำมันจะจางลงนะคะ ก็ตาแนะนำอ่ะบางคนเขาก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยทาเฉพาะจุดไปเลยที่มีฝ้ากระหนาๆเพราะว่าบางคนก็อยากให้มันใช้ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มัน สิบห้ามิลลิลิตร เนาะถ้า สิบห้ามิลลิลิตร ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ยตาก็คิดว่าถ้าอยากทาเฉพาะจุดก็ได้ก็ประมาณสองเดือนตันว่าใช้ได้เพราะตอนใช้เช้าเย็นเนาะตัวนี้นะคะ ก็ลองใช้ดูก็ถือว่าตอบรับดีนะ คือเนื้อเนื้อครีมค่อนข้างโอเค เริ่มมีปัญหาฝ้ากระหรือรอยหมองคล้ำจุดด่างดำแล้วแบบเอ๊ะจะใช้ตัวไหนดีอะไรเงี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากให้ลองได้ลองดู เพราะว่าขวดสวยแล้วก็ product บริษัทนี้ค่อนข้างโอเคค่ะ เขาจะเอาสารสกัดที่มีการศึกษานิดนึงมาผลิตเป็น product เขาจะไม่เอาผลิตภัณฑ์ที่แบบอาทั่วไปอะไรเงี้ยเขาจะเน้นเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์นวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ